สวัสดีค่ะ เอสิริพรค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงน่าทึ่งน่าอึ้ง Amazing Business Gano ค่ะ กับบทพิสูจน์ความสำเร็จนะคะของธุรกิจงานบุญกาโน ที่วันนี้กว่า สิบสาม ปีในประเทศไทยนะคะ เรามีผู้ที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่งสูงสุดทั่วประเทศไทยกว่า สามร้อย รหัสค่ะ และวันนี้นะคะ เอจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความสำเร็จที่น่าทึ่งน่าอึ้งเหล่านั้นนะคะ ในช่วงของรายการ Who is the one ใครคือเบอร์หนึ่งกาโนค่ะ ค่ะ และไม่ว่าผู้ประสบความสำเร็จท่านนั้นๆนะคะ จะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยค่ะ เอจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความสำเร็จของผู้นำเหล่านั้นกันค่ะ ทุกท่านพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมไปกับเอเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห บันไดวนหอดูนกนี่สูงจริงๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เอยืนอยู่ที่หอดูนกวัดไผ่ล้อมจังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะถือเป็นศูนย์รวมของนกปากห่างนะคะ ที่อพยพมาจากประเทศอินเดีย ประเทศบังคลาเทศ และประเทศไซบีเรียค่ะ และแต่ละปีนะคะต้องบอกว่าอพยพมานับหมื่นๆตัวเลยทีเดียวค่ะ ที่นี่จึงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดปทุมธานีนะคะ แต่วันนี้ค่ะ เอไม่เพียงพาท่านผู้ชมมาดูนกเท่านั้นนะคะ เอพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูคนกันค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจงานบุญกาโน่และเป็นผู้นำในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามไปพบกับเอนะคะ ค่ะขณะนี้นะคะเอยืนอยู่หน้าบ้านหลังแรกของกองทุนบ้านกาโน่ค่ะ ที่เอเชื่อว่าท่านผู้ชมทั่วประเทศนะคะ คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับบ้านหลังนี้กันเป็นอย่างดีค่ะ เพราะวิทยากรนะคะได้นำเอาภาพของบ้านหลังนี้ไปนำเสนอกันทั่วประเทศค่ะ และแน่นอนนะคะ Who is the one ของเราในวันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ ท่านเป็นเจ้าของบ้านหลังสวยหลังนี้นี่เองค่ะ เดี๋ยวตามไปพบกับท่านด้านในกันค่ะ
ตัวฉันเกิดมาเป็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับ Who is the One ของเราในวันนี้ทาง GSTeamTrainer ภูมิใจที่จะนำเสนอความสำเร็จของลูกสุพรรณอดีตเด็กวัดสู่เจ้าพนักงานสาธารณสุขและกรรมการห้ามมวยบนเวที ผู้พลิกผันชีวิตมาพิชิตความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม รับกองทุนบ้านกาโน่หลังแรกของประเทศไทยได้อย่างน่าทึ่งน่าอึ้งเขาผู้นั้นคือ Silver Diamond Director คุณชราธรใจซื่อกุล
ช่างหัวปลาไหลจะล้อยังไงไม่เห็นสำคัญ
พี่อาทรเอมาถึงแล้วค่ะ ค่ะพี่อาทรคอยเอนานหรือเปล่าคะ
ไม่นานแล้วครับ
อ่า เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เอแวะไปดูนกมาค่ะ
แล้วเจอนกไหมครับ
ไม่เจอค่ะ แต่เดี๋ยวจะพามาดูคนแล้วค่ะ ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าวันนี้พี่อาทรมีคิวบรรยายที่ไหนหรือเปล่าคะ
เอาโปรแกรมวันนี้ว่างครับ
เหรอคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เอขอเวลาสักสิบห้านาทีได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับจะเป็นชั่วโมงก็ได้ฮะหรืออยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันก่อนก็ได้
น่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ
แต่ช่วงนี้มาเหนื่อยๆก็เรียนเชิญไปดื่มน้ำไปกิน
ค่ะ ค่ะ แล้ว Who is the one ของเราในวันนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยไม่ทราบว่าพี่ธาทรอยู่กับบ้านกาโน่กี่ปีแล้วคะเนี่ยบ้านหลังเนี้ยค่ะ
ที่อยู่บ้านหลังนี้มาปีนี้ปีที่เจ็ดแล้วครับ
โหเจ็ดปีนะคะแล้วไม่ทราบว่าอายุพอๆกับอายุงานทางธุรกิจของกาโน่หรือเปล่าคะ
อ๋อหลังจากที่ทำธุรกิจกาโน่มาปีกว่าๆก็ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ครับเพราะฉะนั้นอายุธุรกิจก็เข้าปีที่เก้าแล้วครับ
โอ้โห แค่ปีกว่าๆเท่านั้นนะคะ ก็ตัดสินใจที่จะต้องบอกว่าซื้อบ้าน ซึ่งเอทราบมาว่าเป็นบ้านกองทุนหลังแรกของกาโน่ด้วยค่ะ ค่ะเอรู้สึกประทับใจนะคะ กับความสำเร็จของพี่ชลาธรเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะต้องบอกว่าใช้ระยะเวลาเพียงแค่ปีกว่าๆเท่านั้นก็ตัดสินใจที่จะซื้อบ้านให้กับครอบครัวได้นะคะ พี่เริ่มต้นในธุรกิจกาโน่ได้ยังไงคะ
ครับอ่าผมเป็นข้าราชการจนๆคนหนึ่งครับทำงานอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีนะครับ อ่าเนื่องจากมีความฝันที่ยิ่งใหญ่นะครับก็เลยเริ่มหาอาชีพเสริมนะครับเป็นธุรกิจเครือข่ายทำมาสิบกว่าปีจนรู้ระบบของการตลาดแบบเครือข่ายนะครับแล้วก็มีอาชีพเสริมเป็นแพทย์สนามมวยนะครับปฏิบัติงานตอนภาคกลางคืนอีกนะครับ ก็เหนื่อยมากครับแต่พอมาพบกับหลินจือรากและดอกหกสายพันธุ์นะครับผมก็ทดลองใช้ดูว่าสินค้าจะดีหรือเปล่านะครับหลังจากที่ทดลองใช้ไปแค่ประมาณ สองถึงสาม เดือนครับผลตอบรับของสินค้าดีมากนะครับผมก็เลยเริ่มทดลอง ทำเป็นสายงานนะครับในจากสนามมวยนะครับในภาคกลางคืนแล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่มีเวลาว่างก็ออกไปศึกษาหาความรู้นะครับตามที่ประชุมนะครับหลังจากนั้นก็วางระบบไว้เจ็ดเดือนผ่านไปครับรายได้ตรงนี้มากกว่า เงินเดือนราชการที่ทำมาเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็มีรายได้มากกว่าที่สนามมวยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจหยุดงานสนามมวยเอาไว้ เพราะว่าเหนื่อยมากนะครับ แล้วก็มาทำธุรกิจกาโน่ในช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็หลังเลิกเลิกงานครับ อย่างเต็มเวลาเต็มที่เลยนะครับ
ค่ะและหลังจากที่พี่ชาธรนะคะตัดสินใจทำธุรกิจกาโน่เต็มเวลานะคะไม่ทราบว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับตัวพี่ชลาธรเองและครอบครัวบ้างคะ
ครับชีวิตผมที่เปลี่ยนแปลงครั้งแรกสุดก็คือการลาออกจากสนามมวย ซึ่งเป็นการทำงานที่หนักนะครับ ถึงแม้ว่าผมตรงนี้ผมจะได้ที่มาสองแปลงก็ตาม แต่ ยี่สิบ ปีข้างหน้าครับ ผมถึงจะเก็บเงิน หรือได้เงินกบขมาซื้อบ้าน สองชั้นนะครับ บ้านเดี่ยวสองชั้นบ้านในฝันของผมได้นะครับ แต่หลังจากที่มาทำธุรกิจกาโน่เต็มเวลาครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์และหลังเลิกงานราชการนะครับทำให้ผมมีรายได้เป็นทวีคูณนะครับมีรายได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้น พร้อมกับนี้ครับได้โปรโมชั่นขึ้นเครื่องบินครั้งแรกไปดูฟาร์มที่มาเลเซียนะครับ พอทำให้ผมมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าบริษัท Gano Excel ของเรานะครับ จะเป็น ฟาร์มถาวรนะครับ ให้กับ ชีวิตผมและก็ครอบครัวได้นะครับ กลับมานะครับ ผมตัดสินใจซื้อบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ พร้อมเนื้อที่ ห้าสิบสาม ตารางวา ราคา หนึ่งจุดเก้า ล้านนะครับ ซึ่งเป็นกองทุนบ้านหลังแรกของบริษัท Gano Excel นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ผมได้ร่วมงานกับบริษัทกาโน่อีก ประมาณ สาม ปีนะครับ เริ่มมีเงินเงินเก็บนะครับ เป็นบัญชีเงินฝากประจำนะครับ เดือนละ สองหมื่นห้าพัน เก็บเงินได้ประมาณ หก เดือนครับ ทำทำให้ผมมีรายได้ตรงนี้เป็นแสนนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจลาออกจากราชการนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นนะครับ เป็นข้าราชการครับบัญชีติดลบ แต่พอมาทำธุรกิจกาโน่แล้วเราได้ตรงนี้มานะครับ ก็เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตนะครับ ที่จะมา ฝากไว้กับบริษัท Gano Excel นะครับ หลังจากที่ผมเคยทำงานหนักนะครับ ได้ขับรถปิกอัพบิ๊กเอ็มนะครับ คู่ชีวิตนะครับ แล้วก็ผมก็มีความฝันว่าผมอยากจะขับรถยุโรปนะครับ แล้วก็รถในฝันของผมที่ผมให้รางวัลกับตัวเองนะครับ ในวันที่ผมออกจากราชการก็คือรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามหนึ่งแปด ไอ ครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้ท่องเที่ยวไปทั่วประเทศไทยนะครับ ทุกภาคของประเทศนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาส รับโปรโมชั่นท่องเที่ยวของบริษัทนะครับ ไปเที่ยวที่ปักกิ่งคุนหมิงนะครับ ซึ่งได้พาภรรยาคู่ชีวิตที่เคยทำงานหนัก เคยลำบากมาด้วยกันนะครับ ไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับ แล้วก็ได้ไปรับหิมะครั้งแรกเลยครับ ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ นอกจากความภูมิใจและความสำเร็จของผมแล้วนะครับนอกเหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมได้เปลี่ยนแปลงญาติพี่น้องให้เขามีสุขภาพดีขึ้นมีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับ อันดับแรกก็คือ เอส ดี ดี พิสิทธิ์ชัยศูนย์กลางนะครับ อยู่จังหวัดนนทบุรีซึ่งมีอาชีพเป็นช่างตัดแว่นตานะครับอันดับสองก็คือ ดี ดี สำเริงฉิมบุรุษนะครับยังรับราชการอยู่ที่สิงห์บุรีนะครับ อันดับที่สามครับ ดี ดี กมลาฉิมอ่อนนะครับยังรับราชการอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับและอันดับที่สี่ครับดี ดี จ่าสิบเอกรัตนพงษ์แสนตานะครับเป็นทีมงานที่อยู่ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอันดับที่ห้านะครับดี ดีสำราญบำรุงศิลป์นะครับ อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับแล้วก็น้องชายของผมนะครับตำแหน่ง อี ดี ว่าที่ ดี ดี ครับจ่าสิบเอกบุญเทิดใจซื่อกุลนอกจากนี้แล้วก็ยังมี พี ดี มี อี ดี ในสายงานอีกหลายคนครับที่กำลังจะประสบความสำเร็จซึ่ง ตรงนี้นะครับผมถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของผมนะครับเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ผมคาดไม่ถึงและความภาคภูมิใจในชีวิตของผมตรงนี้ครับถือว่า ผมมีความสุขมากครับ
ค่ะปัจจุบันนี้นะคะมีผู้นำรุ่นใหม่ๆหลายๆท่านค่ะที่ทำงานหลักงานประจำควบคู่กับธุรกิจเครือข่ายกาโน่เหมือนเช่นพี่ชลาธรนะคะวันนี้พี่อาทรมีข้อคิดหรือคำแนะนำอะไรที่จะฝากไปยังบุคคลกลุ่มเหล่านั้นบ้างคะ
ครับผมไม่ปฏิเสธโอกาสที่ดีที่เข้ามาในชีวิตของผม เพียงเพราะคิดว่าตนเองมีโอกาสเดิมที่ดีอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นหากหากท่านเปิดใจนะครับเข้ามาศึกษาธุรกิจเครือข่ายนะครับโดยสละเวลาเพียงเล็กน้อยซึ่งธุรกิจเครือข่ายนี้เป็นธุรกิจใหม่สำหรับคนไทยนะครับแต่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้กับทุกคนได้นะครับอย่างเช่นผมที่ได้รับมาแล้วนะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณบริษัท Gano Excel เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดท่านมิสเตอร์เรียวซุนเสง ท่าน ซี อี โอ สาเลมนาดีและที่จะลืมเสียไม่ได้ครับขอขอบคุณคุณอัตพลพรหมพงศ์เพื่อนผมนะครับที่เปิดโอกาสที่ดีให้กับผมได้มีในวันนี้นะครับและขอขอบคุณ downline ทุกท่านนะครับที่น่ารักที่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่นะครับให้ผมประสบความสำเร็จและขอขอบคุณ sideline นะครับทุกๆคนนะครับที่เป็นกำลังใจที่ดีให้กันและกันครับขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะและมีความเชื่อนะคะว่าแง่คิดนะคะคำแนะนำจากประสบการณ์ของ Who is the one ของเราในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ที่ดีให้กับท่านผู้ชมได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นโอกาสนี้นะคะต้องขอขอบคุณ เอส ซี ดี ชลาธรใจซื่อกุลขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะถือว่าธุรกิจเครือข่ายกาโน่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ค่ะหรือวิถีการดำเนินชีวิตที่ทุกท่านสามารถเลือกได้อย่างงามสง่านั่นเองนะคะวันนี้ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่ายกาโน่เป็น sideline ควบคู่กับงานหลักงานประจำนะคะหรือตัดสินใจที่จะลาออกจากงานหลักงานประจำมาทำธุรกิจเครือ ข่ายกาโน่เต็มเวลานะคะ เช่นเดียวกับ SDD ชลาทร ใจซื่อกุลหรือฉายานะคะ ดีๆขวัญใจแม่ยกนะคะ ผู้ซึ่งบริหารธุรกิจนะคะ บริหารชีวิตและบริหารครอบครัวได้อย่างลงตัวและน่าชื่นชมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ Who is the one ครั้งต่อไป จะน่าตื่นเต้นขนาดไหน อย่าลืมติดตามไปกับเอนะคะ